สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์น้องแคท เอ็ม จี อีกแล้วนะคะ ซึ่งถ้าพบกับน้องแคทแล้วนะคะ ก็ต้องพบกับรถ เอ็ม จี นะคะ โดยวันนี้นะคะน้องแคทมาพร้อมกับรถ เอ็ม จี โฟร์ รุ่น D นะคะ โดยรถรุ่นนี้นะคะ ปกติแล้วนะคะ จะวิ่งได้เพียง สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลนะคะ และรถรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวใหม่นะคะ ตัวใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะพิเศษจากเดิมตรงที่ว่ามีสปอยเลอร์หลังของแท้จากโรงงานติดมาให้เพิ่มค่ะ เดี๋ยวน้องแคทจะขึ้นรูปไปให้นะคะ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ โดยรถรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย มีให้เลือกทั้งหมด สาม โปรโมชั่นเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะมีส่วนลดให้พิเศษเลยนะคะ สามารถซื้อรถคันนี้ได้ในราคาเพียง หกแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ และโปรโมชั่นที่สองนะคะ เป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากวางดาวน์น้อยๆนะคะ ก็รับเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย จ่ายจบ สามพัน บาทค่ะ สามารถรับรถคันนี้ได้เลยนะคะ และน้องแคทนะคะฟรีดาวน์ให้มากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถเลยค่ะ และโปรโมชั่นสุดท้ายโปรโมชั่นที่สามนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการวางดาวน์เยอะๆและได้ดอกอยากได้ดอกเบี้ยถูกๆนะคะน้องแคทมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้นานสูงสุด ห้า ปีเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถ เอ็ม จี โฟร์ กับน้องแคทนะคะ สามารถโทรมาหาน้องแคทได้เลยนะคะ หรือติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ นะคะ และน้องแคทนะคะ แอบกระซิบบอกว่ามีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ และต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะคะ อัปเกรดขึ้นมาเลยค่ะ ก็คือเป็นตัว เอ็ม จี โฟร์ รุ่น D Plus Long Range นะคะ รถรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับราคาสุดพิเศษค่ะ เพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถรุ่นนี้นะคะสามารถวิ่งได้ไกลมากถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเลยค่ะ เพราะว่ามีมอเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ความจุของแบตเตอรี่ก็เยอะมากขึ้นด้วยค่ะ และนะคะมีพิเศษที่ให้มากถึง สี่ รายการเลยนะคะ ก็คือปกติแล้วนะคะ เอ็ม จี โฟร์ นะคะ ตัวนี้นะคะ สีของรถนะคะ รุ่น D นะคะ หลังคากับตัวรถนะคะเขาจะเป็นสีเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว D พัดนะคะ สีนะคะเขาจะเป็น two-tone เป็นสีดำนะคะ ซึ่งจะออกมาสวยมากๆเลยเหมือนรุ่น X เลยค่ะ และอย่างที่สองนะคะ จะมีเพิ่มมาก็คือในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะคะ ที่เป็นของแท้นะคะ และอย่างที่สามนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายนะคะ ลูกค้าบางท่านนะคะ อยากจะติดไฟท้ายเพิ่มตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะตัวใหม่นะคะ มีไฟท้ายติดมาให้พร้อมเลยค่ะ และอย่างที่สี่นะคะก็คือตัวรถนะคะ สามารถวิ่งได้ไกลมากขึ้นมากถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเลยค่ะ และเปิดให้จองแล้วนะคะ มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถ เอ็ม จี โฟร์ กับน้องแคทนะคะ รีบโทรติดต่อหาน้องแคทนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ ค่ะ เบอร์นี้นะคะสามารถโทรหาน้องแคทได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกันก่อนได้นะคะ วันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ